Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะศิลปินร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ลมมันพัดรูปวาดของฉันไป แล้วตอนนี้มันก็ติดอยู่บนต้นไม้
นี่เหรอ
ใช่ นายหยิบให้ฉันได้ไหม
เวลานั้นหมาป่าเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น
อืม <laughs> ฉันจะหยิบมันให้เธอก็ได้ แต่ว่าแลกกันนะ เธอต้องทำให้ฉันล่องหนได้นะ นี่
แพะศิลปินนั่งคิดถึงข้อเสนอและเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมา
อืม อืม อืม
คือฉันไม่อยากให้ใครเห็นฉันน่ะ
โอเค โอเค อยู่นิ่งๆ อย่าขยับนะ
แพะศิลปินทาสีหมาป่าได้ดีมาก ไม่มีใครแยกมันออกจากผนังโรงนาได้
อืม ดูสิ ไม่มีใครเห็นนายแล้วล่ะ
หมาป่ามีความสุขอย่างมาก มันจึงรีบไปที่เล้าไก่ในทันทีแผนของมันไปได้ดี เพราะไม่มีใครเห็นมัน มันจึงหยิบไข่ทีละฟอง เมื่อหมาป่าเปิดประตูเล้าแม้แต่แพะศิลปินก็มองไม่เห็นหมาป่า
ฮะ
เพราะมันกลมกลืนไปกับประตูไม้
โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่าฉันทำอะไรพลาดไป หมาป่าขโมยไข่ไปด้วยอ่ะ
แพะศิลปินรีบไปหาสุนัขในทันทีและบอกทุกอย่างกับเขา
นี่คุณหมาป่านายกำลังจะไปไหนเนี่ยทำไมไข่ถึงอยู่ในมือนายได้
เออ ใคร ฉันเหรอนายนายนายต้องไม่เห็นฉันสิ
อย่ามั่นใจไป แล้วหางข้างหลังนายล่ะมันคืออะไรฮะ คืนไข่ให้ฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย
เออ เออคือ <laughs> มันเป็นแค่เรื่องล้อกันเล่นนะนะ
เดี๋ยวฉันจะล้อเล่นให้ดูบ้างนะ แต่หลังจากที่ฉันเอาไข่ไปเก็บตรงที่เดิม
เมื่อสุนัขเอาไข่ไปเก็บเขาก็เริ่มไล่ล่าหมาป่า
เงยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว แฮ่พ้นละมั้งแฮ่ แฮ่เกเกย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> นี่ต้องเป็นรูปที่ดีที่สุดแน่เลย
โอ้ยยังตามมาอีก
ภาพพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าและสุนัขไล่ล่าหมาป่าแพะศิลปินได้แรงบันดาลใจและการสร้างผลงานขึ้นอีกภาพ กาลครั้งหนึ่งเจ้าลูกแพะน้อย ผู้เป็นศิลปินต้องการวาดรูปภาพที่มีสีสัน เธอคิดว่าถ้าใช้สีเยอะๆจะทำให้ภาพน่าดึงดูดขึ้น เธอวาดมันก่อนแล้วเริ่มเติมสีน้ำมันลงไป เธอเลือกสีอย่างระวัง
อืม สีนี้มืดไปนะ อืมอืมส่วนนี้ก็สว่างไป อืม ส่วนนี้เหลืองเกินไป อ่ะฮ่า เลือกได้แล้ว
ภาพวาดของลูกแพะสวยงามอย่างน่าทึ่ง ทิวทัศน์ดูเหมือนจริงมาก
ว้าว พี่สาว รูปนี้สวยมากเลย มันดูเหมือนกับ เออเหมือนกับอะไรนะ
หืม
ฮะเหมือนกับเราอยู่ที่นั่น เหมือนกับเราปีนภูเขานั่นได้ในตอนนี้ฮะ พี่มีเคล็ดลับอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืม
บอกหน่อยสินะ
อืม ฉันหลับตาลงก่อน
อืม
อืม นายลองสิ
อืม
ฉันคิดภาพตัวเองอยู่บนภูเขานั่น ฉันรู้สึกถึงลมหนาวเลยนะ
เฮ้ย
อืม ฉันกระโดดไปบนหิน โอเค ตานายลองบ้างนะ
ในตอนที่ลูกแพะกำลังหลับตาจินตนาการว่าพวกมันอยู่บนเขาเจ้าหมาป่าก็เข้ามาหาพวกมัน มันถือแปรงในมือแปรงทาสีดำ
อืม ในเมื่อฉันพร้อมแล้วฉันจะนับถอยหลังและลืมตาขึ้น สาม อืมสองและ หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เมื่อลูกแพะน้อยลืมตาขึ้นมา
เอ้า
พวกมันต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพ
และศูนย์ <laughs>
แต่ แต่เมื่อกี้นี้มัน
อ๋อ โอ้ยทำไมล่ะ
ภาพสวยๆของฉันพังหมดเลยอะ <laughs> แย่จัง
ฉันว่ามีคนตั้งใจทำนะมีสีดำเปื้อนอยู่ตรงขอบหน้าต่างด้วยแล้วก็เลอะด้านนอกอีกด้วย
ฮะ
ดูสิ
โอ้
อืม
เจ้าลูกแพะน้อยตั้งใจจะหาคนที่รับผิดชอบในการทำลายภาพวาดของมัน
ฮะ ดูรอยเท้าที่อยู่บนพื้นสิ อืมฉันว่าฉันรู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
อืม เราจะต้องระวังแล้วละ
ยังไงเราก็ยังอยู่ไม่ไกลบ้านนะ
แม่ต้องโกรธแน่ๆเลยถ้าพวกเราเดินเตร็ดเตร่
เราต้องระวังตัวอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องห่วง โอ้ รอยเท้าจบตรงนี้ไม่มีต้นไม้อยู่ด้วย อืมฉันคิดว่ารู้ว่าใครอยู่ที่นี่
อืม
เจ้าหมาป่าชั่ว นายคือคนที่ทำลายภาพวาดของฉัน
อืม
ฉันจะทำให้ดูนี่
เธอพูดเรื่องอะไรกัน ฉันวาดรูปอยู่ตรงนี้ตลอดเลย เกือบจะวาดเสร็จแล้วด้วย อย่าพังมันนะ
แต่นายทำลายภาพวาดของพี่ฉันทำไมเราจะทำบ้างไม่ได้ล่ะเราทำได้แน่ๆนั่นแหละอืม
พวกลูกแพะดึงผ้าใบจากหมาป่า
อ่าฮะ
เอามา
เอามา
แต่พอพวกมันเห็นภาพวาด พวกมันดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
เอ๊ะ ฮะ
ภาพอะไร
เออ อืม เอ๋ นี่อะไรอ่ะ นายจะวาดอะไรงั้นเหรอ
มันเป็นรูปของฉันเอง
ฮะ
ฉันดูหล่อเลยใช่ไหมล่ะ
อี
นี่อย่าไปจับมันนะ
ฮะ
พวกลูกแพะมองหน้ากัน แล้วก็เริ่มหัวเราะ
<laughs> โอ้นายเอาคืนไปเถอะอะ
ทำไมเธอถึงหัวเราะ รูปของฉันน่ะมันสวยจะตายไป เธอก็แค่อิจฉาเพราะว่าฉันวาดสวยกว่าเธอเยอะ
โอ้แน่ละนายเก่งมาก
อืมโอ้
โอ้
นายคิดว่าทำลายรูปของฉันจะทำให้นายเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าขอดีๆฉันสอนวาดรูปให้ก็ได้ นายมีเวลาไหมล่ะ
อืม
โอเค ฉันขอโทษ สอนฉันวาดรูปทีสิขอร้อง ฉันสัญญาจะไม่ทำลายรูปเธออีก เออ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา KONDOSAN และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ